วันนี้เรามี Yeezy มารีวิวอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เป็น Yeezy ที่เพิ่ง drop ออกมา drop ล่าสุดเลยนะครับผม นั่นก็คือ Yeezy สามแปดศูนย์ Blue Oat ครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกครับผมวันนี้เนี่ยฮะเราจะมารีวิวรองเท้ากันอีกแล้ว เป็นรองเท้าจากยี่ห้อ Adidas นะครับผมซึ่งชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Adidas Yeezy Boost สามแปดศูนย์ Blue Oat นะครับผมซึ่ง สีมัน พิลึกนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรูปแบบใหม่นะครับผมโดยการที่เราจะมารีวิวกันตรงนี้แหละนะฮะเพราะว่าคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปก่อนๆหน้าที่ผมรีวิว accessory หรือว่ารีวิวรองเท้าเนี่ยผมจะรีวิวในตัว Studio Box นะครับผมซึ่งผมว่าแบบนั้นมันไม่ใช่ตัวผมว่ะเออคือมันดูทางการเกินไปมันไม่มีความกวนส้นตีนบางอย่าง ผมก็เลยจะมารีวิวตรงนี้เลยแล้วก็ยกรองเท้ามารีวิวให้ดูให้เห็นกันไปเลยนะครับและบางช็อตที่จะต้อง close up นะครับผมหรือว่าเห็น detail อะไรต่างๆที่ชัดเจนเนี่ยผมก็จะไปถ่ายในตัว Studio Box แล้วก็ขึ้น insert ไว้ละกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการรีวิวแบบ on feet นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ไซส์ผมนะครับตัวนี้เนี่ยผมกดมาขายเล่นๆนะฮะซึ่งก็มีร้านเล็กๆอยู่ใน Shopee นะครับเข้าไปดูเข้าไปส่องได้นะครับผมว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับก็ไม่เยอะหรอกนะครับผมเพราะว่าผมไม่ใช่ร้าน resale ที่แบบรับของมาขายอะไรเงี้ยเพราะของทั้งหมดที่ผมเอามาขายเนี่ยคือเป็นของที่ผมกดเองนะครับผมหรือว่าเป็นของที่ผมเปิดกล่องสุ่มแล้วก็มาลงขายอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ลิงก์ทุกอย่างอยู่ตรง description เลยนะฮะลองเข้าไปดูกันฮะ ขายของแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรามาพูดถึงตัวโมเดล สามแปดศูนย์ กันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมตัว สามแปดศูนย์ เนี่ยเอาตรงๆนะผมชอบมันมากกว่าตัว สามห้าศูนย์ ซะด้วยซ้ำนะครับผมด้วยดีไซน์ที่มันแบบค่อนข้างล้ำนะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็น Adidas Yeezy แล้วเนี่ยนะครับดีไซน์มันจะมีความล้ำแตกต่างจากรองเท้าทั่วๆไปในตลาด ซึ่งถ้าคนที่ชอบมันก็คือชอบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบมันก็จะมองว่าแบบเฮ้ยมันรองเท้าเลยวะเนี่ยมันประหลาดจังวะ เออนะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบ ซึ่งผมมีตัวโมเดล สามแปดศูนย์ อยู่แล้ว หนึ่ง คู่นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่ง colorway นี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเอเลียนนะครับผมซึ่งผมเห็นแว็บแรกแล้วคือแบบเฮ้ยมันโดนอ่ะเออมันโดนผมมากเลยนะฮะซื้อมายังใส่ไม่กี่ครั้งเอง ซึ่งเจ้าตัว colorway blue oat เนี่ยนะฮะมันเป็น colorway ที่ผมพูดตรงๆนะครับผมว่ามันเป็น colorway ที่แปลกแปลกแบบแปลกมาก คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบ บางคนบอกว่ามันเป็นสีของ Raptor นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็น Raptor ยังไง อาจจะด้วยลวดลายมันมั้งเพื่อนผมมันบอกว่ามันเหมือนลาย แต่ก็นั่นแหละฮะความคิดใครความคิดมันนะครับผมสุดท้ายแล้วถึงผมจะไม่ชอบผมก็มองว่ามันเป็นสีที่เฟี้ยวมากอีกสีหนึ่งเลย แต่ผมว่ามันอาจจะหาเสื้อผ้ามา match ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับด้วย colorway ของมันที่มันค่อนข้างจะมีความ contrast กันพอสมควร แต่เชื่อผมดิถ้าสมมุติเราหาเสื้อผ้ามา match กับมันได้นะครับผมคือผมบอกเลยว่าเดินไปไหนเนี่ยไม่มีแต่คนมองเว้ยเออคือแบบมันจะเด่นมากๆมาเรามาเริ่มกันที่ตัวกล่องเลยนะครับผมตัวกล่องมันก็จะคล้ายๆกับตัว ส สามห้าศูนย์ เลยนะฮะข้างบนกล่องเนี่ยนะฮะจะเขียนไว้ว่า สามแปดศูนย์ นะครับผมนั่นก็คือชื่อโมเดลรุ่นนั่นเองนะครับผมส่วนด้านใต้กล่องนะฮะจะมีโลโก้ Adidas Performance อยู่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Adidas Performance นะครับจะไม่ใช่ Adidas Original นะครับผมที่เป็นโลโก้สามแฉกนะด้านข้างตัวกล่องนะฮะจะมีคำว่า Boost นะครับผมส่วนอีกข้างหนึ่งจะไม่มีนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวพื้นรองเท้านะที่มันค่อนข้างนุ่มส่วนด้านหน้านะฮะจะเขียนว่า Yeezy Boost สามแปดศูนย์ Made by Adidas นะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งก็โอ้ใจเย็นส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีป้ายไซส์ระบุด้วยนะครับว่าไซส์อะไรนะครับผมซึ่งตัวนี้นี่ แปดจุดห้า ยู เค นะตัวกล่องก็จะเป็นกล่องแบบลิ้นชักเหมือนเดิมนะครับผมสามารถเลื่อนสไลด์มาได้นะครับแล้วก็จะมีตัวกระดาษนะฮะที่ปกคลุมตัวรองเท้าอยู่นั่นเองไหนดูซิ อุ้ยกล่องกล่องตดด้วยซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นตัวรองเท้านะครับผมมีป้ายห้อยอยู่น่ารักเลยเอาตรงมันเป็นสีที่แบบพิลึกอะเอาตรง <laughs> คือมันพิลึกมากๆเลยมาเรามาลงรายละเอียด detail กันดีกว่านะครับผมซึ่งผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะลงรายละเอียดค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะลายมันเนี่ยไอชิบหายกูจะอธิบายลายมึงยังไงดีตัวรองเท้านะครับไม่ได้มีลิ้นรองเท้าที่สามารถดึงออกมาได้นะครับผมคือตัวรองเท้าเนี่ยมัน มันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยอะนะครับผมซึ่งลายมันจะออกแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติออร์แกนิกออร์แกนิกหน่อยนะครับซึ่งสีหลักๆส่วนใหญ่ของตัวรองเท้าเนี่ยนะจะเป็นสีน้ำตาลไข่ไข่หน่อยลองลงมาเนี่ยนะฮะ layer ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนส่วนต่อมาผมอยากให้สังเกตมากเลยนะครับมันเป็นสีน้ำตาลแบบออกน้ำเงินออกม่วงนะครับผมมันจะเป็นในส่วนตรงนี้เออเป็นส่วนของรูร้อยรองเท้านะครับซึ่งถ้าไม่สังเกตจริงๆก็มองไม่เห็นนะครับผมเพราะหลักๆเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนกับตัวสีน้ำตาลไข่นี่แหละและสิ่งที่สะดุดตาที่สุดของรองเท้ารุ่นนี้เลยนะครับผมก็คือตัวลายด้านข้างรองเท้าตรงนี้นะฮะที่เป็นสีที่ตัดกันอย่างชัดเจนมากๆนะครับผมซึ่งจะมีสองฝั่งเลยซึ่งมันจะอารมณ์เหมือนลายข่วนอะเออแบบลายข่วนของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหมือนเป็นรอยแผลอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีรูเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ถ้าใครเป็นโรคกลัวรูก็ระวังด้วยละกันนะครับผมคือมันมีรูเยอะไปหมดเลยนะครับคือตัวลายด้านข้างเนี่ยนะฮะมันจะออกอารมณ์แบบเป็นตะข่ายตะข่ายใสๆขุ่นๆหน่อยคือคือตรงลายตรงกลางเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินไปเลยถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวปลายๆเนี่ยนะมันจะมีความแบบทอสลับกับตัวสีน้ำตาลอยู่บ้างและถ้าสังเกตดีๆนะครับผมทั้งสองฝั่งเนี่ยระดับความเข้มสีจะไม่เท่ากันด้วยนะฮะฝั่งเท้าที่หันออกไปเนี่ยนะครับตัวลายสีน้ำเงินเนี่ยจะมีความเข้มกว่านะครับผมส่วนลายที่มันหันเข้าหาตัวเราเนี่ยจะมีสีที่อ่อนกว่านะครับผมเพราะว่าทั้งตัวลายมันเลยเนี่ยนะฮะเป็นการทอสลับกับตัวสีน้ำตาลด้านในนะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวลายสีน้ำเงินเนี่ยมันดูจางลงไปส่วนรูร้อยเชือกของตัวนี้เนี่ยโอ้โห เยอะจังเลยเดี๋ยวขอนับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหฝั่งละแปดเย็ดเข้สองฝั่งสิบหกเลยเหรอนี่กูนับถูกปะเนี่ยคือจริงๆจะนับจริงๆมันก็มีแค่สิบรูนะแต่ว่ามันมีทั้งข้างในข้างนอกไงเพราะว่ามันแบบร้อยแบบหากันอะไรประมาณเนี่ยตัวเชือกรองเท้านะครับจะเป็นเชือกรองเท้าแบบกลมนะครับผมซึ่งจะมีสีน้ำตาลอ่อนตัว sock liner นะครับหรือว่าตรงนี้นะครับผมตรงที่มันรัดเท้าเราเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบยางๆหน่อยนะครับมันจะแตกต่างจาก พื้นผิวทั่วๆไปนะครับผมตรงนี้มันสามารถยืดได้นะเวลาเราใส่อะไรเงี้ยนี่มันจะยืดนะครับผมแล้วก็จะมีจุดสองจุดตรงเนี้ยนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะน่าจะเป็นตัวที่มันเอาไว้หุ้มรอยเย็บนะครับผมหรือว่าจะเป็นจุดที่เอาไว้จับแล้วก็ดึงตอนใส่เท้าอะไรประมาณนี้ ด้านหลังตัวเท้านะจะไม่มี pull tab มาให้นะครับผมมันก็จะโล่งๆเกลี้ยงๆอย่างนี้เลย ผ่านส่วนข้างนอกไปเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับผมขออนุญาตถอดตัวดันทรงเท้าออกก่อน ตรงที่สวมเท้าลงไปนะฮะส่วนส้นเนี่ยเขาจะมีโฟมนะครับเอาไว้ support เท้าเราถึง สาม จุดด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นโฟมนิ่มๆหน่อย คือผมบอกเลยว่าเวลาใส่แล้วนี่คือแบบแม่งโคตรสบายอะ่ะและตรงจุดเดียวกับตรงลายสีฟ้าด้านข้างเนี่ยนะฮะจะมีเอ่อเป็นยางๆนะครับผมเป็นแถบสามแถบวิ่งไล่มาตั้งแต่ต้นจดปลายเลย ก็ไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไรนะฮะอาจจะแสดงถึงความเป็น Adidas หรือเปล่านะครับที่เป็นสามแถบนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆจากด้านนอกเนี่ยมันก็สามารถเห็นได้นะครับผมแต่ว่า มองแวบแรกผมก็ไม่รู้หรอกก็อย่างที่บอกไปนะฮะตัว insole เนี่ยจะมีสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ Adidas Performance นะครับผมอยู่ติดกับโลโก้ Yeezy นั่นเอง เรามาดูตัว midsole กันบ้างนะฮะตัว midsole เนี่ยจะมีสีน้ำตาลอ่อนนะฮะแล้วก็จะมีความใสแบบ icy นิดนึงนะครับผมคือถ้าเรามองดีๆเนี่ยเราจะสามารถเห็นชั้น Boost ที่อยู่ข้างในได้เลย และตรงขอบขอบตรงเนี้ยนะฮะเราจะสามารถเห็นลายของตัวรองเท้าได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งมันเห็นชัดมากๆเลย และตรงส้นเท้านะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของโมเดล สามแปดศูนย์ เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีส้นที่หนามากๆนะฮะแล้วก็จะมีความยกตัวขึ้นนิดนึงนะครับคือมันจะให้อารมณ์แบบเหมือนรองเท้าวิ่งอะนะเออแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ไปใส่วิ่งนะครับผมถึงมันจะใส่สบายก็จริงแหละใครจะใส่วิ่งไม่รู้อะแต่กูไม่ใส่วิ่งจบคือมันทำให้ตัวรองเท้าแม่งดูล้ำไปเลยนะเว้ยตรงส้นตรงเนี้ยนะครับผมแล้วมันเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมชอบโมเดลนี้มากๆด้วย รองลงมาจากไอตัว ลายด้านข้างมันเนี่ยมันมันเหมือนแบบตัวอะไรมาข่วนแล้วมันเป็นแผลอะไรสักอย่างไอ้ที่มันดูล้ำดิมาถึงเอาโซกันบ้างนะครับผมเอาโซรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะมีสีน้ำตาลที่เอ่อมันก็เป็นน้ำตาลอ่อนแล้วนะแต่ว่ามันจะมีความแบบสีสว่างกว่าตัว midsole นิดนึงคือลายมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับผมมีอารมณ์ความเป็นริ้วๆๆๆๆนะครับผมก็ดูสวยดีนะครับผมซึ่งมันจะมีเอ่อเม็ด Boost เนี่ยแทรกอยู่ตามรายละเอียดของมันแหละไล่มานิดนึงนะครับตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า Boost นะครับก็เป็น wording นิดหน่อยนะครับผมแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไล่มาส่วนของส้นเท้านะฮะจะมีโลโก้ Adidas Performance อยู่นั่นเองครับผมน่าจะรีวิวครบแล้วมั้งฮะเออถ้าจะขาดอะไรเนี่ยก็น่าจะขาดรีวิวแท็กไปนะครับผมก็เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ ก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมคลิปนี้รีวิวนี้ขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็วิจารณ์เข้ามาเยอะๆนะครับว่าการที่ผมเปลี่ยนรูปแบบการรีวิวแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันดีหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบเดิมนั่นแหละดีแล้วนะครับผมผมจะได้เอาไปปรับปรุงใช้ต่อไปนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมไปดูร้านผมด้วยนะครับผมก็จะมีรองเท้ามีเอ่ออ c เซสซอรี่บางอย่างนะครับก็มีไม่กี่อย่างหรอกบางคนแม่งเอาไปขายไอ้เหี้ยแพงชิบเป๋งเลยนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนชอบกดรองเท้าไงสนุกดีนะครับก็เอามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ